ที่เธอยอมกลับมาหาฉันเพราะความรักเพราะลูกหรือเพราะอย่างอื่นกันแน่หลังจากที่เมียเก่าสุชาติขอกลับมาอยู่ด้วยสุชาติเห็นแก่ลูกสาวเขาเลยอนุญาตให้เมียเก่ากลับเข้ามาอยู่ในฐานะแค่ผู้อาศัยเท่านั้นเพราะชาติไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นผัวเมียได้อีกต่อไปผมจะสร้างบ้านให้คุณอีกหลังหนึ่งที่เนี่ยมันไม่สุขสบายเหมือนเมื่อก่อนหรอกนะ
ฉันอยู่ได้ค่ะ ยังไงก็อยู่ได้
จากนั้นชาติก็สร้างบ้านหลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งให้เมียเก่านายนาจึงเก็บข้าวของย้ายเข้าบ้านชาติต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวชาติทำงานตากแดดทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทำงานหนักเพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่สุขสบายเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่เคยบ่นสักคำแต่ทุกคนคงอยากรู้ความจริงว่าที่นายนาย้ายกลับมาหาสุชาตินั้นจริงๆแล้วเธอไม่ได้รักลูกหรืออยากอยู่กับลูกเธอยังคิดถึงวันเวลาดีๆเวลาตอนที่เธอเลิกกับสุชาติใหม่ๆเธอไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติในช่วงเวลาที่เธอไม่ต้องทำการทำงานเดินสวยๆใช้เงินช้อปปิ้งไปวันๆตกเย็นก็ดินเนอร์หรูในภัตตาคารอาหารชั้นนำของประเทศแถมอยู่ที่บ้านยังมีคนใช้ชีวิตแบบนี้ที่เธอใฝ่ฝันและเธอใช้เงินเยอะมากๆหยิบยืมเงินเพื่อนไฮโซแถมยังให้ดอกเยอะแยะมากมายเพราะว่ายังไงสามีเธอก็เป็นคนจ่ายอยู่ดีแต่แล้ววันหนึ่งสามีพาเด็กเข้าบ้านทั้งสวยกว่าเด็กกว่าและแซ่บกว่านายนาเยอะหมดเวลาของแกแล้วออกไปจากบ้านฉัน
เธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง ฉันเป็นเมียเธอนะ
หลังจากที่โดนไล่ออกจากบ้านก็ไม่มีสมบัติติดตัวสักชิ้นและโดนเพื่อนโทรทวงตามหนี้ที่หยิบยืมก็เพราะว่ากลัวนายนาจึงตัดสินใจเก็บข้าวของย้ายกลับไปหาสุชาติและนี่คือความจริงที่ทำไมเธอกล้ากลับมาอยู่ที่บ้านนอก
จะมาอยู่ที่นี่อะนะ จะมานั่งๆนอนๆกินน่ะมันไม่ได้หรอก
หนูทำได้ค่ะแม่งานอะไรหนูก็ทำได้ อีแก่นี่มันใช้งานหนักจังเลย ไม่รู้จะปลูกอะไรนักหนา ทั้งดอกไม้ทั้งต้นไม้ทั้งถางหญ้าอีกเหนื่อยชิบหาย แถมยังต้องมาเลี้ยงลูกอีก
เธอเริ่มบ่นพึมพำในใจเพราะว่าชีวิตไม่ได้สบายเหมือนแต่ก่อนและกับข้าวที่กินกันในแต่ละวันก็มีแต่ของพื้นๆบ้านๆทอดปลาส้มตำเป็นอาหารที่เธอไม่เคยคุ้นชิน
ทำไม แกกินไม่ได้เหรอ ที่เนี่ยไม่มีสเต็กให้แกกินหรอกนะ ถ้าแกกินอย่างนี้ไม่ได้ แกคงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
นายนาได้แต่ฝืนกิน
กินได้ค่ะแม่ หนูกินได้ทุกอย่างนั่นแหละ หนูกินง่ายอยู่ง่าย
ถางเร็วๆ ถางแล้วฉันจะพาไปปลูกผัก
เหมือนแม่ของชาติจะสัมผัสได้ถึงตัวตนที่ไม่จริงใจของนายนาแกจึงแกล้งใช้ทำนั่นนี่งานหนักที่เธอไม่เคยทำ
อะไรเนี่ย นี่มันตั้งใจจะแกล้งฉันหรือไงเนี่ย
สุดท้ายเธอทนไม่ไหวจึงคุยเรื่องนี้กับชาติคุณมีปัญหาอะไรนักหนาจะมาอยู่ที่นี่คุณก็ต้องฟังคำสั่งแม่ผมแค่นี้ทำไม่ได้หรือไง
ทำไมคุณไม่ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเหมือนเดิม เงินคุณก็มีไม่ใช่หรอ ทำไมเราถึงไม่ย้ายกลับไปกรุงเทพไปอยู่บ้านหลังโตๆเหมือนเดิมล่ะ
นี่ไงในที่สุดแกก็เผยออกมาแล้วแกไม่ได้อยากมาอยู่กับลูกหรอกแกห่วงแต่ชีวิตตัวเองจะไปไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมา
ได้ แกคิดเหรอว่าฉันจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแก ฉันจะหาคนที่รวยๆดูแลฉันให้สุขสบายได้
นี่เอาไปชอบมากใช่ไหมเงินอ่ะเอาไปแล้วใส่หัวไปออกไปจากบ้านฉันลูกคนเดียวอ่ะฉันดูแลได้ไม่ต้องกลับมาอีก
เฮ้ยโมโหชิบหาย
นายนารับเงินและตั้งใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เธอไม่ได้ไปหางานทำเธอกลับเข้าแอปหาคู่เพื่อที่จะหาสามีรวยและสามารถเลี้ยงดูเธอให้สุขสบายได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเหมือนสวรรค์มีตาคนที่เธอคุยด้วยครบทุกอย่างเป็นนักธุรกิจจากต่างประเทศคุยกันแค่1 เดือนก็ขอเธอแต่งงานและจะพาเธอย้ายไปอยู่ที่อังกฤษ
ความฝันของฉันที่เป็นจริง
แต่เธอหารู้ไหมคนที่เธอแต่งงานด้วยเป็นพวกค้ามนุษย์ข้ามชาติเธอถูกขายให้ซ่องในอังกฤษและจากนั้นเธอก็ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลยสมน้ำหน้าบอนายนา